สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะกับช่อง NangNang chanal นะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาแบ่งปันสูตรนะคะ ปักหวยไวหนึ่งนาทีนะคะ ปักหลักล่างนะคะก็จะเป็นสูตรง่ายๆนะคะ เหมือนกันกับ ห้า นาทีเลยนะคะ ห้อง วี ไอ พี นะคะ บวกบวกทุกวันนะคะ ถ้าใครจะเข้าห้อง วี ไอ พี ก็แอดไลน์หน้าช่องได้เลยนะคะ สูตรก็จะใช้ สอง ตัวล่างนะคะ สิบ ล่างลบด้วย สอง นะคะ เราจะมาแทงในชุด สอง ตัวตรง สอง ตัวตรงชุดอัตโนมัตินะคะ สอง ตัวตรงล่างนะคะของวันนี้นะคะ ห้อง วี ไอ พี ก็บวกไปนะคะ ห้อง วี ไอ พี บวกทุกวันนะคะ ถ้าใครจะเข้าห้อง วี ไอ พี แอดไลน์หน้าช่องนะคะ ทักมาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ แอดก็จะมีรายเดือนนะคะ ลองมาสอบถามดูค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่กดเข้ามาดูแล้ว แอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดในคลิปต่อไปนะคะ สูตรทุกสูตรเป็นแค่แนวทางนะคะ แล้วแต่ที่เราจะเอาไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ